Internationalen Frauentag. Der ist nämlich genau heute. Seit mehr als hundert Jahren wird weltweit am achten März auf Frauenrechte und die Gleichstellung der
Im Kreisverkehr Ausfahrt nehmen. Nach sechshundert Metern auf A sechs fahren.
Millimeter zumindest die Wetterstation. Also auch dort schneit es zum Teil bis in tiefe Lagen. Weiter nach Süden Richtung Rheinhessen, Mainz oder auch runter den Rhein nach Ludwigshafen.
No one better than you. Higher than life, you're like my remedy. Got me higher than life. 'Cause I'm not thinking straight. My head's spinning round and I can't see clear no more. What are you waiting for?
วันนี้ไปธุระมา สวัสดีค่ะ ชนบทแดนไกล bei Oley นะคะ วันนี้ไปธุระข้างนอกมานะคะ ไปตรวจมะเร็งเต้านมนะคะ เพราะอายุ ห้าสิบ ขึ้นแล้ว มีใบให้ ไปตรวจก็เลยไปตรวจนะคะ ได้ของมา นี่ค่ะ ที่เลเวอร์นะคะ เรเวอร์ ในส้มเนี่ย มา สองถุงอย่างนี้ กระเทียม แล้วก็ มะนาวเขียวเนี่ย มะนาวเขียวเนาะ เรมอน กับนี่ ปลา แซลมอน อันนี้รสชาติจะออกเค็มๆนะ กินกับขนมปังอร่อยนะ แล้วก็ แครอท มะเขือเทศนะคะ แล้วก็ได้ ได้มะนาวนี่ค่ะ มาสองถุงนะคะ นี่ค่ะ ราคา สิบเจ็ด ยูโร เจ็ดสิบ เอ็ดเซนต์นะคะ ของแค่นี้จริงๆนะคะ ของแพงมาก ไปเห็นแตงกวาไม่กล้าซื้อเลยค่ะ หนึ่งลูก หนึ่งออย สาม สามสิบเก้าเซนต์และอีก ของเอ่อ บี โอ หนึ่งออยเก้าเก้า ก็เลยซื้อมาแค่นี้นะ แล้วดูอากาศ นอกบ้านวันนี้สิ หิมะเริ่มตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ประมาณ น่าจะ เจ็ดโมงนี้แล้วค่ะ วันนี้ไปไคเทอร์เลาเทนนะคะ เพื่อไป ตรวจ เต้านม นะคะ ที่ ได้บอกมาแล้วข้างต้นเนาะ เมื่อวานนี้ยังอากาศดีอยู่เลยดูวันนี้สิ อากาศเน่าจริงๆ